สวัสดีจ้ะ กับค่ำคืนวันนี้ต้อง วกกลับมา รีวิว ทันทีนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็น Bottle Through ของคืนนี้นะฮะ แต่ว่าอดไม่ได้จริงที่จะต้องมาทำความรู้จักกับน้องตัวนี้นะครับ ดูสีนะฮะ ดูสี คือตัวเนี้ยนะฮะ เผอิญว่า ปีเนี้ยเขาไปเป็นสปอนเซอร์ของ รางวัลออสการ์ใช่ไหมอ่าซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราหรอก แต่ก็คือเออรู้มาก็เลยลอง ไปหยิบฉวยมาดู กะว่าจะ ชิมสักเดือนหน้า แต่ว่า สีแล้วก็ดีไซน์เนี่ยนะครับทำให้อดใจไม่ไหวจริงๆนะฮะเป็นซูวิยองบาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก นาป้าวัลเล่นะฮะตัวนี้ของอเมริกาดูว่า รสชาติจะออกมาอย่างไรนะครับแต่คือที่ประทับใจมากคือสีใสแบบแม่งทะลุเลยนะฮะแล้วก็ฉลากออกมาได้แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ โมเดิร์นแล้วก็ ทันสมัยมากนะฮะไม่เยอะเกินไปโอเค โอ้โหกลิ่นคือแบบแม่ง หอมมากเลย มีมะนาวมะกรูดมะพร้าวส้มโออยู่ในนี้หมดเลยนะฮะอุ้ยเนี่ยกระชับ เออ คือแบบ เข้าไปจิบแรกนี่คือคือมันสดชื่นมาก คือใครถูกหวยแดกอ่ะชิมเข้าไปปุ๊บนี่คือแบบว่าเหมือนถูกหวยกลับมาทันที บอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้นี่ สุดยอดมากนะครับสำหรับ ไวท์ไวน์ที่มาจากนาปาวัลเล่ครับ Yes.